สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มาคืนเหรียญนะครับ ออกจากช่องทางออกของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ก็จะไปเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายสีชมพู สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ หากเราเดินออกมาจากรถไฟฟ้าสายสีม่วง จะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีชมพู ก็ให้ ไปออกในช่องทางที่ หนึ่ง บี หนึ่ง บี นะครับ ผ่านช่อง หนึ่ง เอ มานะครับ ก็เป็น หนึ่ง บี ตรงนี้ก็เป็น Skywalk ที่เปิดใช้มานานแล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของทางเลื่อนเพิ่งเปิดในวันนี้นะครับ เพิ่งเปิดในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ผมก็จะพามาดูบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับ ที่เขามีการเปิด ใช้ทางเลื่อนนะครับ หลังจากที่หลายท่านก็รอคอยมานานนะ ก็เดินกันจนเมื่อยเลยนะ สามร้อยกว่าเมตรนะครับ ก็อยากให้มีทางเลื่อนเพื่อจะเดินได้สะดวกขึ้น เรามาดูบรรยากาศการเปิดใช้วันแรกนะครับ ว่าทางเดินเลื่อนนี้ มีผู้คนนะครับ ใช้กันมากน้อยแค่ไหน แล้วมีความสะดวกสบายมากขึ้นขนาดไหน ก่อนที่จะไปถึงทางเลื่อนนะครับ เราก็ต้องเดินแบบธรรมดาไปก่อนนะ ประมาณสัก ห้าสิบ เมตรได้ ก็จะมาเจอทางเลื่อนนะครับ ซึ่งเขามีทั้งทางไปแล้วก็กลับ ถ้าผมจะไปรถไฟฟ้า สายสีชมพูนะครับ ก็ไปทางด้านซ้าย ก็เดินมาแล้วนะครับ ก็ยังมีผู้ที่เดินพื้นธรรมดานะครับ ไม่เป็นทางเลื่อนนะ เท่าที่ดูแล้วก็มีจำนวนไม่มากนะครับ โดยมากก็จะมาใช้ทางเลื่อนซะมากกว่านะครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ อุทยานมกุฏรมยสราญ ทางเลื่อนนี้นะครับ เขาก็มีทั้งหมดสามช่วงนะ ไม่ได้ยาวตลอด ช่วงหนึ่งก็จะมีความยาวประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับ แล้วก็จะเว้นว่างสักประมาณ สิบห้า เมตร แล้วก็ต่ออีกช่วงหนึ่งมีทั้งหมดสามช่วง แล้วก่อนที่จะถึงทางเลื่อนนะครับ หัวท้ายเนี่ย ก็จะต้องเดินทางธรรมดานะครับ ประมาณ ห้าสิบ เมตร สำหรับความเร็วของทางเลื่อนนะครับก็ไม่เร็วไม่ช้านะ กำลังดีอยู่ในช่วงปลอดภัย ตอนนี้ผมมาสุดทางเลื่อนนะครับผมก็ต้องเดินไปอีกหน่อยหนึ่งนะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เมตรแล้วก็จะมีทางเลื่อนให้เราเดินต่อไป ตรงนี้นะครับก็จะมีทางเลื่อนแบบเนี้ยสามช่วง ก็เปิดใช้แล้วนะครับทางเลื่อนอัตโนมัติสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีสายสีชมพูเชื่อมสายสีม่วง ก็มาดูบรรยากาศล่าสุด ทางเดินเลื่อนอัตโนมัติหรือว่า Walkalator สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีเชื่อมต่อสายสีชมพูกับสายสีม่วง ได้เปิดใช้งานแล้วเมื่อช่วงเช้านะครับของวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเวลาเปิดปิดนะครับในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ก็จะเปิดในเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบนาทีจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ในส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็จะเปิดในเวลา หกนาฬิกา ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ในส่วนทางเดินเชื่อมระหว่างรถไฟฟ้าสายสีม่วงและรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ทางเชื่อมนี้นะครับ ก็จะมีความยาว สามร้อยสี่สิบห้า เมตร โดยเกิดจาก การขยับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ แผนเดิมนะครับตัวสถานีก็จะเชื่อมต่อแบบติดกันเลยนะ ระหว่างสายสีชมพู กับสายสีม่วง เนื่องจากมีความกังวลของส่วนราชการภายในศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับที่มองว่าอาจจะบดบังทัศนียภาพของสวนสาธารณะ ด้านล่างทางเดินนั่นแหละครับเป็นสวนสาธารณะ ก่อนก็จะอยู่แถวๆสวนนะตอนนี้ก็เลยขยับมาทางขวา เมื่อมีการย้ายตำแหน่ง ก็จึงทำให้ต้องแก้ไข อี ไอ เอ แล้วก็ปรับแบบของสถานีใหม่ ก็จึงทำให้สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ก่อสร้างช้ากว่าเดิม ก็ขยับมาอยู่บริเวณแถวๆหน้าศูนย์การค้าเอสพลานาดงามวงศ์วาน-แคราย หลังจากนั้นก็ได้มีการสร้างทางเชื่อม Skywalk พร้อมระบบทางเลื่อนไฟฟ้า เพื่อทดแทนนะครับ ไม่ให้ประชาชนได้เดินเมื่อยล้านักเพราะว่าระยะทางสามร้อยสี่สิบกว่าเมตรเลย ก็พอเดินมาทั้งหมดสามช่วงนะครับ ก็จะมาเจอพื้นธรรมดานะ แล้วก็เดินไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ก็ประมาณอีกห้าสิบเมตรได้นะครับเป็นทางธรรมดานะไม่มีทางเลื่อนแล้ว ที่ผ่านมาก็มีการเปิดใช้ Skywalk ไปก่อน หลังจากที่หลายท่านรอคอยนะมาเปิดทางเลื่อนอัตโนมัติเมื่อเช้าวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงทางเข้าออกสี่ ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้ว นำมาฝากกัน เปิดใช้แล้วนะครับ ทางเดินเลื่อนอัตโนมัติ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี เชื่อมรถไฟฟ้าสายสีชมพู สายสีม่วง ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ